สถานีหลวงพระบางครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะก็คือนี่ครับ ข้ามมาฝั่ง หนองคายนะฮะแล้วก็จะมาสแตมป์ boarding pass ฝั่งไทยนะครับแต่ยังไม่ใช่ฝั่งประเทศลาวนะ รู้สึกว่าตั้งแต่วันที่1นะฮะเขาไม่ได้เช็ค วัคซีนนะฮะ แต่ถ้าใครเตรียมมาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ที่ผมผ่านมานี่คือ ไม่ได้ตรวจนะฮะในการเรื่องของวัคซีนนะ และคิดว่าอีกหลายๆประเทศมันก็เหมือนกันนะที่ว่า จะยกเลิกการเช็ควัคซีนพาสปอร์ตนะฮะแล้วก็ ไม่ตรวจ โควิดอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะ แล้วก็จะเป็นการเปิดการท่องเที่ยว อย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากให้หลายๆประเทศ ทำแบบนั้นนะฮะไม่ต้องเข้มงวดอะไรมากนะฮะ แบบนี้นะครับสะดวกสบายมากครับแล้วตรงนี้จะเป็นจุด ที่จอดรอรถบัสนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรถบัสจะมาจอดตรงนี้ซื้อตั๋วราคา40 บาทนะ ข้ามไปสะพานฝั่งลาวนะฮะ40 บาทเท่านั้นเองก็เป็นสำหรับคนที่เคยมาแล้วนะก็เหมือนเดิมมาพิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่สำหรับคนที่เอารถยนต์ข้ามมาก็จะมีวิธีการต่างๆนะซื้อประกันซื้อ ตามเอกสารรถอะไรต่างๆนะอันนี้ครับอันนี้ก็ป้ายเหลืองๆจะเป็นรถทางประเทศลาวนะ นี่ครับสะดวกสบายฮะตรงนี้คนไม่เยอะนะคนไม่แน่นนะฮะคนไม่เยอะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะนั่งรถไฟความเร็วปานกลางนะครับแล้วเจอกันนะครับ ถึงแล้วบริเวณหน้าด่านนะฮะ ในทางโน้น
รถยนต์ไว้ที่ด่านนะแล้วขึ้นฝั่งแล้วก็มีบริษัท ATA แล้วก็ ที่ ตม.
ตม.
เพื่อที่จะ ทำเรื่อง
อันนี้จะเป็นฝั่งไทยอยู่เนาะ
แล้วก็นั่งรถโดยสารระหว่างประเทศ
นี่ชอบ ที่นี่เขาเปิดให้รถเอาเข้าไปได้แล้วนะสำหรับรถฝั่งไทยนะครับสามารถ ข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวได้นะสปป.ลาวนะฮะ
การข้ามลาวในรอบ
ได้ ไปได้ทุกเมืองเลยนะครับผ่านด่านนี้ก็จะเป็นทางด้านลาว ลาวกลางลาวเหนือนะนี่ครับ บริเวณนี้จะมีตู้ ATM นะแนะนำนิดนึงใครต้องการแลกเงินไทยแล้วก็ไปแลกเงินลาวอีกครั้งหนึ่งนะฮะบริเวณหน้าด่านมีนะครับ มีกันสองเจ้า มี กรุงไทยแล้วก็ แบงค์สีเขียวนะฮะนู้นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปกรอกตมด้านนู้นนะนี่ครับรถนี้ครับ40 บาทมาแล้วโอ้ตอนนี้ได้นั่งรถแอร์นะ เป็นบริษัทประสิทธิ์โชคทรานสปอร์ตนะครับใน ประสิทธิ์โชคทรานสปอร์ต ขึ้นไปขึ้นไปเลย ไม่ต้องตรวจปี้เก็บไปแล้ว มีใครวางสัมภาระวางได้ด้านล่างนะ
ถ้าขึ้นมาบนรถก็อยู่ในสภาพนี้
โอ้มาแล้วมาแล้วรถ สภาพดีมากนะ
แอร์เย็นเพลงเพราะฮะเดี๋ยวนี้เย็นกว่าเดิมเยอะมากเลย
นี่ 40 บาทคุ้มเลยนะข้ามไป
โอเคครับ
ฝั่งสปป.ลาวนะครับ
โอ้โหครับแล้วก็เล่นงานเราเลยฮะ
เมือง เวียงจันทน์
ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไร
นี่ข้ามฝั่งมาที่สปป.ลาวนะครับใครที่เคยมาแล้วจะจำได้นะจุดนี้ก็คือ รถของ ประสิทธิ์โชคนะฮะ ทัวร์น้ำมาจอดตรงนี้นะครับที่ว่านั่งมา40 บาท นะครับแล้วก็จะ ข้ามฝั่งมาที่สปป.ลาวนะตรงนี้จะเป็นด่านตม.ของเขาแล้วเราต้องมาทำ เช็คพาสปอร์ตอีกทีหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่บ่อนคาสิโนแห่งใหม่นะครับของสปป.ลาวนะฮะนครเวียงจันทน์นะเป็น บ่อนที่เป็นบริเวณหน้าด่านนะครับเป็นด่านหน้าด่านเป็น บ่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายของฝั่งสปป.ลาวเขานะครับนี่ สวยงามมาก นี่ก็คือข้ามฝั่งมานะครับฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับถ้าใครจะแลกเงินก็ด้านซ้ายมือด้านนี้นะฮะสามารถแลกเงินได้ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกนายหน้านะเข้ามาคอย รับแลกเงินนะฮะนี่ครับ นี่เขาบอกว่า rate ดีนะคนนี้ rate จะเท่ากับธนาคารเลยนะน่าจะเป็นของ เอกชนนะฮะนี่ครับ
ก็นั่งรถเมล์ไปบอกพี่
แล้วก็ซื้อซิมก็ด้านนี้นะซิมสปป.ลาวนะฮะ แล้วก็มีพวก ATM อะไรต่างๆนะมีรถเช่ามีรถ บริการเข้าเมืองนะด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดรถส่วนบุคคลก็ต้องไปหาซื้อประกันก่อนจะเข้าด่านนะฝั่งนู้นนะ ก่อนจะข้ามด่านฝั่งลาวมาทำประกันให้เรียบร้อยนะ นี่นะฮะโอ้บรรยากาศ3 ปีนะฮะที่ไม่ได้มาที่สปป.ลาวนะนี่คือบรรยากาศ เวลานี้เลยนะครับนี่ทะเบียนของเขาจะเป็นกำแพงนครนะ มันแน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ กำแพงนครนะ นี่ วันนี้ครึมๆนิดนึง นี่มีญาติมารับแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะ คนละ100 บาทนะฮะซื้อความสะดวกสบายไปส่งถึงในเมืองแคมโขงนะนี่ครับ มาแล้วโอ้มันจะขึ้นด้านนี้โอ้โหประเทศลาวมันต้องขึ้นอีกด้านหนึ่งอุ้ย นี่สปป.ลาวเขาจะขึ้นอีกแบบหนึ่ง เพราะมันขับคนละฝั่งกับไทยเนาะ นี่ฝั่งคนละฝั่ง นี่ครับ ก็สรุปว่าคนละ100 บาทนะใครถ้าใครมาเที่ยวสปป.ลาวนะ แนะนำนะฮะ ชื่ออะไรครับนี่ถ้ามีคนเข้ามาฝั่งเนี้ย
เอ๊ะผิดกฎหมายนะพี่
<laughs> ชื่ออะไรติดต่อใครติดต่อใครเนี่ย ติดต่อใครถ้าเกิดมีคนที่เขาดู
อ๋อ
คลิปดูอะไร
มาที่นี่เรียกเอาแท็กซี่ก็ได้จะเอารถตู้ก็ได้
อ๋อ
มีหมด
ครับ ราคาก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ครับ
แต่ของผมนี่คนละ100ที่ถือว่าราคาโอเคไหมราคาดี
ราคาปกตินะครับ 400 บาทเนี่ย
ราคาปกติ คนละ100เนาะ
น้ำมันลิตรเท่าไหร่ไอ้
น้ำมันลิตรหนึ่งอยู่พี่หว่า
แม่นเดี๋ยวนี้นะของเจ้า 991 95
เซา 91ครับ
อ๋อ
91
91 23เซาปลายพันละ21,000
21
20 กว่าบาท 21 บาท
21,000
ถูกกว่าเมืองไทย
ก็
บอ
สาวก็ยี่อ๋อสาวพัน
20,000
21,000
20,000
ก็
21,000
51 บาท 50 บาท
ไม่ใช่
โอ้
โอ้ไม่แพงกว่า
ยี่
เอาก็แพง
บ้านเรา
แพงกว่าบ้านเรา
กับไทยเนี่ย
แพง
51 บาท
ดิ
กว่าไทยครับ
52 บาทอ่ะ
เออ
โอ้อัปเดตล่าสุดนะฮะสปป.
ประมาณ 50 กว่าต่อลิตรเนี่ยบ้านเรามาแค่ 40
ลาวน้ำมันแพงกว่าเมืองไทย อ๋
44
บาทก็ยังบ่นกันแล้วเลยนี่ต้อง 50
อ ตอนนี้มันตลาดโลกอะเนาะตลาดน้ำมันโลกอะเนาะอย่างว่า
ใช่ครับเพราะน้ำมันที่ว่านำเข้ามามีแต่น้ำมันมาจากไทยครับ
อ๋อน้ำมัน
อ๋
นำเข้ามาลาว
นำเข้าจากไทย
อ
อ๋อของไทย 40 กว่าบาท
เออเราเอาน้ำมันเรามาขายเราที่นี่คงดีเลย
ตอนนี้ที่สปป.
นี่จะต่อสาย
ลาวเบนซิน50 บาทเด้อยังไงช่วยๆ
ข้ามโขงไหมอ่ะ
ต่อสายยาง
ค่าแท็กซี่เขาหน่อยนะน้ำมันแพง
เบนซิน91ยังตก50 บาทแล้ว50 ปลายบาทแล้ว
โอ
ถ้าเบนซิน95 ยิ่งกว่าอีก
้ 95นะ แพงกว่าอีก แล้วถ้าเป็นเบนซินซุปเปอร์นั้นแพงกว่าอีกนะโอ
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ครับ
้60 บาทแน่
นี่ จีเปิดเลย
อันนี้เป็นถนนข้ามฝั่งมาจะเป็นอย่างนี้นะบรรยากาศนะครับ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นสวนน้ำอ่ะถ้าจำไม่ผิด
ก็ถือว่าไม่แพงนะคน
ใช่ครับเป็นสวน
ใช่ไหม
ละ 100
น้ำครับ
เออเป็นสวนน้ำที่สำหรับเด็กเล่นน้ำเนี่ย
นะใครมาหลายคนก็คุ้มนะครับ
เด็กผู้ใหญ่
สนับสนุน
อ่า
เล่นได้หมด
การทำมาหากินเนาะ
ไม่ได้มานานแล้ว2 ปีแล้วโควิดเนี่ยติด
ปั๊มปั๊มป้ามาแล้วครับนี่ครับบรรยากาศโรงแรมของเราอยู่ติดถนนคนเดินเลยนะครับอยู่ข้างวัดจันทร์เลยนี่เป็นโรงแรมเล็กๆนะครับแต่ว่า ทำเลไม่เล็กนะทำเลสุดยอดนะของนครเวียงจันทร์เลยนะครับที่นี่นะฮะ นี่ดูภายในห้องนะนี่ภายในห้องนะฮะโอ้โห โอเคเลยนะ
มาพี่เดี๋ยว
ก็มาตรฐานโรงแรมมาตรฐาน
อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมไปรอข้างล่าง
เดินลงไปเลยพร้อมกันเลยนี่ครับนี่ตั๋วรถไฟเราก็ได้มาแล้วตั๋วรถไฟหรือว่าปี้รถไฟนั่นเองนะฮะนี่ปี้รถไฟความเร็วสูงนะจ๊ะ พรุ่งนี้ 7:50 นะครับเจอกันนะปี้รถไฟได้มาแล้วจ้า3ที่นั่งนะครับเวียงจันทน์หลวงพระบาง ว้าว เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนี่
9 19 4อ่ะพี่โจ
ฮะ
19 4ป่ะ
28
โอ้โห28นู่นเลย
ข้างหลังนะ
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ EMU ຂອງບໍລິສັດທາງລົດໄຟລາວຈີນຈຳກັດ ກະລຸນາກວດກາບ່ອນນັ່ງທີ່ ແບບສຸກເສີນ ຊຶ່ງຈະເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມປອດໄພຂອງທຸກທ່ານ ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ສູບຢາຢູ່ໃນຂະບວນລົດ EMU. ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ໂດຍສານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືດ້ວຍ ຂໍຂອບໃຈ.
ตอนนี้บรรยากาศในอุโมงค์นะครับ จะเจาะผ่านภูเขานะครับ
เขายังนำอยู่มันเห็นรถ มีคนไหม เขามาเล่นน้ำเลย เขามาเล่นน้ำ บ่อนจอดรถเขาเจ้าเด้ บ่อนนั้นก็น้ำตก
ตอนนี้เข้าอุโมงค์อยู่นะฮะ ยาวมาก วังเวียงครับ เส้นทางระหว่าง วังเวียงไปหลวงพระบางนะฮะ เป็นธรรมชาติที่งดงามนะครับ เนี่ยฮะ สำหรับเครือข่ายโทรศัพท์ บนรถไฟนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะ <laughs> มัน ไม่เหมือนบ้านเรานะครับก็คือ ใช้ไม่ได้เลยเนาะนะครับระหว่างเส้นทาง เนื่องจากว่า เสาโทรศัพท์อาจจะไม่สามารถรองรับได้ตลอดเส้นทางนะฮะ แนะนำว่า อย่าใช้ <laughs> ก็ใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคลิปอะไรพวกนี้ไปเนาะ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศของอุโมงค์นะ เส้นทางนี้จะมี อุโมงค์เยอะมากนะเส้นทางวังเวียงหลวงพระบางนะฮะ เยอะมาก นี่ครับ ระหว่างทางก็จะมีอุโมงค์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแบบฉบับของประเทศจีนนะที่เขา ทำที่บ้านเมืองเขาแล้วก็มาปรับใช้ใน การสร้าง สถานีหลวงพระบางครับ หลวงพระบางครับ สถานีรถไฟหลวงพระบาง หลังจากที่รถไฟมาถึงสถานีหลวงพระบางนะครับจะมีรถ ตู้แล้วก็รถบริการนะครับเข้าเมืองหลวงพระบางนะห่างจากนี้ก็ ไกลพอสมควรนะเป็น10กว่ากิโลนะนี่ครับจะมีรถ ตู้คล้ายๆสีรถไฟนะเป็นสีแดงคาดน้ำเงินนะแบบนี้นะฮะ สามารถขึ้นไปนั่งได้นะครับก็ราคาตั๋วก็ประมาณคนละ100 บาทนะเข้าเมืองนะฮะนี่ครับ จะซื้อตั๋วด้านนี้นะฮะนี่ฮะ นี่เลยครับ สะดวกสบายนะฮะเข้าเมืองนะครับถ้ามาหลายคนก็สามารถเหมาได้นะมันจะมีรถตู้อีกกลุ่มนึงอยู่ด้านนู้นนะ ก็สามารถต่อรองราคากันได้นะแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะนิยมนั่ง รถตู้เข้าเมืองแบบนี้นะ100 บาทนะฮะเนี่ยไปซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วด้านนี้นะมีเต็นท์อยู่ด้านนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของสถานีรถไฟนะ หลวงพระบางนะครับโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารนะฮะต้องยกเครดิตให้กับ ประเทศจีนนะนี่ครับสร้างอะไรที่ ใหญ่โตเวอร์วังอลังการขนาดนี้นะฮะนี่ครับ สุดยอดนะ สถานีรถไฟเขานะสะดวกสบายตรงเวลาเป๊ะนะครับ ออกจากนครหลวงเวียงจันทร์ประมาณ 7:50 นะครับมาถึงที่ หลวงพระบางก็ประมาณ 9 โมงหรือว่า 10 โมงนี่นะฮะใช้เวลาประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงนะ ครับ10ประมาณ1 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับนี่ครับ บรรยากาศสวยงามมาก สำหรับคนไทยคนต่างชาติสามารถซื้อตั๋วได้นะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้นั่งในวันนั้นนะฮะเนื่องจากว่า จะให้ดีนะครับต้องจองผ่านบริษัททัวร์หรือว่าถ้าคุณมีเวลามาก่อนหน้านั้นสัก1 วันก็มาพักที่ เวียงจันทร์ก่อนหรือว่า ขากลับก็ สมมติว่าเราอยู่หลวงพระบางแล้วก็ไป ซื้อตั๋วก่อนนะครับแล้วกลับอีกสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับสามารถทำได้นะครับ นี่ครับ เรื่องโควิดเรื่องวัคซีนอะไรก็ไม่มีปัญหานะสามารถเข้าเมืองได้ปกตินะนี่ครับ